ให้พลังเกมกระจายผ่าน 21,000 ไมโครโฟน
สบาย ลมไม่โดนตัว ชงซื้อ
ใหม่ซัมซุงอินเวอร์เตอร์ มีหลายเหตุผลที่คุณควรใช้ซัมซุงเพย์บัตรเครดิตในสมาร์ทโฟนใส่บัตรได้ตั้ง 10 ใบ ไม่ต้องพกบัตรให้พะรุงพะรัง ก็ไม่ต้องพกกระเป๋า ก็ไม่ต้องเบียดเบียนใคร
สวัสดีครับ
ปลอดภัยขึ้นแค่สไวป์ เลือกบัตร
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CG Gamer นะครับ ก็คลิปนี้จะมา <coughs> เล่นให้ดูด้วยผม
ไปไหนมาไหนไปแต่ตัวซัมซุง Galaxy Samsung Pay อีกครั้งที่
ก็ผมก็ได้ ทำการซ่อมชุดเก่าแล้วนะครับ
ดีแซงแล้ว เนี่ย
ไปแล้วผม
ไม่มีเพื่อนไง
ใช้ Ender Pearl มาไป
เพื่อนคนอยากได้แต่คนก็
อยาก แต่แม่คนเดียวไม่มี แม่คนเดียวที่ทำเลยแก
ตัวดิ มาตีนั่นเอง
วับมาข้างบนเลย
ไม่อยากนะอาบน้ำ ไม่กินเล่นนี้สิครับผม
ปีนี้ไม่หมดหรอก
อือหือ ขอเตรียมของแป๊บนึงผม อือหือ ก็คลิปนี้ก็ <coughs> ที่ผมสอนลง ตัวกระชากไม่จำกัดนะผม <coughs> ก็ ขอให้กด subscribe ถึง100 sub นะครับ ตัวผมสอนให้แล้ว กด subscribe ให้ถึง100 sub นะครับ เพราะผมสอนให้ทุกคนแล้ว ก็กระทืบไลค์ด้วยผม กด sub ด้วยผมนะ อันนี้สูงเกิน128บล็อกแล้วนะครับ สามารถทำได้เกิน128บล็อกแล้ว แต่ถ้าเข้าไปใน Nether มันจะทำไม่ได้ มันยังทำใน Nether ไม่ได้อยู่ โอ้โห ผมเล่นมือเดียวนะครับ ผมกินนมอยู่ แต่ว่าระหว่างนี้ผมก็ ไม่ขอพูดนะครับ วิ่งตายไป อี แล้ววิ่งตาย ทุน แล้ววิ่งตาย
ช่วยฟื้นบำรุงให้ดูกระจ่างใส เปล่งประกายมุกแบบนี้ อีเวียไวท์เพร์ลโก
เกือบตาย เกือบตายนะ โอ้ย เกือบตายนะโอ้ย เหาะจากไหนตอนไหนล่ะ
3 กิโลโตครับ หมดเหรอ มีสักถุงเลยแถวนั้น จุนออกมาที่จุน หาของก่อน
นี่คือฟาร์มแกะผม
เพราะว่านี่จบ
วันหลังอ่ะ
ป้ามาหาสุนัขพันธุ์เล็ก
เราจะทำ
500 กรัมนะอบลังเลย
ฟาร์มเฮ้ย ทำห้างสรรพสินค้าเหมือนพี่แท็ก
เขาก็ว่าอยู่เขาสั่งมาสองลังแล้วก็ไม่ทำสะอาดเลยนะ
ทำห้างสรรพสินค้าเหมือนพี่แท็กเกอร์เขาทำ
โอ้ อยากร้องไห้เลยตอนนี้ ทำเรื่องแบบนี้ได้ไงเนี่ย
เป็นแครอทนะผม ก็คลิปนี้กด subscribe ผมด้วยนะผม No Iron Golem มันจะทำที่ที่มันเดินเนาะ พิเตเกอร์ โอ้ไม่ เราทำ ช่วงปลายมัน นะผม ช่วงปลายมัน นะครับ ขอไปนอนก่อน เชียงใหม่ เหลือ ผมเหลือ 58% นะ ไปผม ไปทำฟาร์มเฮ้ย <coughs> นี่เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ในการทำฟาร์ม เราต้องมี ชิบิก เดี๋ยวเก็บเพชรก่อน โอ้ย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  No เก็บ มั่วไปเลย เดี๋ยวมาเลี้ยงทีหลัง เดี๋ยวทำที่เก็บของดู ปีก ปรีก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  ปีกนี่นี่แล้วกัน มาผม มาเตรียมเลยดีกว่า <coughs> บล็อกมันใช้บล็อกอะไรก็ได้ผม ขอครับลาวาแป๊บหนึ่ง บักเก็ต ลาวา ผมเหลือ 50% แล้ว56 56ไปแล้วผม ไม่รู้ว่าจะพอป่ะเนี่ย เพราะว่าแอปโมเซนสามารถบันทึกคลิปวิดีโอได้สูงสุดแค่25เอ้ยแค่15นาทีนะครับผม skin แบบพี่แมนยู93ผมก็ไปหาโหลดใน YouTube เอาแล้วกัน ผมไอดอลผมคือพี่แมนยู93แล้วก็พี่อันดับ10ของแก๊งชแนลมอมเนสอะไรพวกนี้ผม นะ แล้วอีก5นาทีทำทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันหรอกนะ ไป ลงยากเลยคลิปนี้ อ๋อล่ะ ทำยังไงให้เกิด15นะ ไงวะ ไม่ควรทำมาพัฒนาแถวนี้แหละ ไม่รู้ว่าไอรอนโกเลมเกิดแถวไหน โอเคพอนี้ เจาะเลย ไม่มีจุด save ให้ NPC ผม บอกเลยว่า ไม่มีจุด save เฮ้ยลืม trapdoor ช่าง ที่ขุดผมขุดรัวมากเลยนะ Fortune 3 FCC 5มันไปรัวแค่ Fortune ธรรมดาก็รัวใช่ไหมแต่นี่ FCC มาด้วยอะ ไม่รู้ผมเดี๋ยวผมขอจบคลิปแป๊บนึงนะผม ใช่ไหม คือเพราะว่าเดี๋ยวผมลงใหม่ กันนะครับเดี๋ยวเมมไม่พอในการลงนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ผมชอบกดแชร์เฮ้ยตุ่นถทุยเฮ้ยถูกแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด subscribe ผมชอบกดแชร์เฮ้ยตุ่นตุยถูกแล้ว เอาไหมผมชอบ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ ให้ผมด้วยนะผม ถ้าชอบมากก็กด subscribe ผมได้ตารางด้านล่างนี้เลย ทีนี้ขอลาไปก่อนนะผมเจอใหม่คลิปหน้าขอลาไปก่อนสวัสดีครับ